เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย และกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทย เข้าร่วมวางพวงหรีด และร่วมพิธีฟังสวดพระอภิธรรมศพของประชาชน ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ชายแดนไทย กัมพูชา ณ วัดประทุมเมฆ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ การเข้าร่วมในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความเสียใจและความห่วงใยต่อครอบครัวผู้สูญเสีย ตลอดจนเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือและความผูกพันระหว่างกองทัพไทยกับประชาชน ในการก้าวผ่านเหตุการณ์ความสูญเสียร่วมกัน โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และขอร่วมส่งดวงวิญญาณสู่สุคติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่